สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต นมข้นหวานตราพาเลสเติมรสชาติใหม่ให้ชีวิต
คือเด็กแยกไม่ออกว่าอะไรดีอะไรชั่วในฐานะคนทำเราก็จะระวังกันประมาณนึงว่าละครฉันอยู่ในเรทไหนแต่เรทกำหนดออกมา
ครับ
มันก็อยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์ว่าใครเป็นคนควบคุม
โอเคท่ามกลางความปรารถนาดีแต่ปัญหาคือโทรทัศน์มันอยู่ในมือใคร
ครับ
โทรทัศน์อยู่ในมือใครยังไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
โซเชียลที่อยู่ในมือคุณเนี่ย
อ่า
ยิ่งไม่มีอะไรไม่มีเลทไม่มีอะไรเลย
ครับ
ดูอะไรก็ได้เลย
ครับ ครับ
นั่นผมว่านั่นก็ทรงอิทธิพลเช่นเดียวกัน
ใช่เผลอๆตอนนี้โซเชียลทรงอิทธิพลกับละครนะ <laughs> อ่าฮะครับ
อาจจะมากกว่าอาจจะมากกว่า ไหนๆพูดไปโยง เรื่องเด็ก
ครับ
มีครอบครัวมีลูกยังฮะ
มีลูกแล้วครับ
คิดว่าผู้ใหญ่ควรจะพิจารณายังไงกับลูกในการดูละครครับ
คือถ้าเขาต้องดูคนเดียวคิดว่าคงไม่ให้ดู
อ๋อถ้าดูคนเดียวไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วยเลยโอเค
อ่าฮะแต่ถ้าสมมติจะดูด้วยกันก็คงเลือกเรื่อง
แปลว่าระบบการปล่อยให้ลูกอยู่กับโทรทัศน์ที่ลูกที่เป็นเด็กเล็กนะ
ครับ
5 ขวบ7 ขวบ8 ขวบ
ไม่ work แน่ๆ
ไม่ work แน่ๆ
ไม่ work แน่ๆไม่ work
เพราะละครไม่ได้ทำให้เด็ก7 ขวบดู
ใช่
ถูกไหมพูดตรงไปตรงมาคือ
ใช่ครับใช่ครับใช่
เรตติ้งที่เราได้มี คุณมีตรวจไหมว่าเด็กกี่
น่าจะ 15ขึ้น
อะไร เพราะฉะนั้นเด็กเล็กกับละครไม่น่าจะไปด้วยกันได้ดี
คือจริงๆเด็กเล็กกับโทรทัศน์เนี่ยไม่น่าไปด้วยกัน
มีคนเคยพูดกับผมว่าเวลา สื่อจะโทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มีขึ้นมาแล้วเด็กไปดูแล้วก็เลียนแบบแล้วก็ไม่ดี สื่อนั้นจะตกเป็นจำเลย โดยผู้ปกครองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
สื่อผิดละครผิดโปรดเข้าใจด้วยว่าเด็กเล็กต้องอยู่กับผู้ปกครองในการเสพสื่อ
ครับ
สำหรับผมสื่ออาจจะผิดแต่ผู้ปกครองผิดด้วย
<laughs> ใช่
ความรุนแรงในละครมั่ง
ครับ
คุณเอาตัวอย่างคุณเลยเนี่ยล่าเนี่ยคนที่เป็นแฟนเขาบอกโหดพี่เรื่องนี้โหด
ครับ
คุณมองยังไงทำไมมันต้องโหด
อันแรกก่อนเลยคือคิดตามบทประพันธ์คือ ผู้หญิงคนหนึ่งถูกผู้ชาย7คนข่มขืนพร้อมกับลูกสาวตัวเอง
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่งศาลตัดสินออกมามีคนผิดและไม่ผิด
ครับ
จะด้วยกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ถ้าสุดท้ายลูกเธอเป็นบ้า
ครับ ครับเธอก็แค้น
ท้ายที่สุด เธอก็แค้นและเธอเองก็วิกลจริต และท้ายที่สุดเธอก็เลยต้องกลับมาฆ่าไอ้7คนนั้น เพื่อล้างแค้นครับ
ล้างแค้นนั่นแหละโอเคนี่เป็นบทประพันธ์
ครับ บทประพันธ์
เราจะระมัดระวังไงด้วยเรื่องมันต้องมีแล้วล่ะ
ครับ
อย่างน้อยต้องมี7 ศพอ่ะถูกไหมฮะถูกไหมฮะแล้วยังมีข่มขืนอีกมีอะไรอีก
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เรามองไงแล้วเราต้องระมัดระวังอะไร
ต่อให้ผมอยากทำแบบมันมือมันเท้าแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็มี limit ที่ช่องจะให้ออกอากาศหรือไม่ให้ออกอากาศเพราะมันมีกระบวนการการตรวจสอบอยู่แล้ว
มันมี กรรมการ
แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราอยากให้ละครของเราเนื้อหามันภาพที่ออกไปมันสวยๆหน่อยไม่เบลอเป็นยาหม่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ดีนะเบอร์เป็นยาหม่อง เปรียบเทียบจะเห็นภาพเลยเหมือนเอายาหม่องป้ายตรงหน้าจอมันจะเป็นมัวมัว
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมเราก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเราเองว่าเราจะหรือว่าเราจะใช้ภาพยังไงอย่างยกตัวอย่างเช่นฉากข่มขืนอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
ผมก็จะมีแต่อารมณ์ที่รุนแรงอารมณ์ที่เจ็บปวดอารมณ์ที่ทรมานแต่ก็จะไม่มีภาพที่มันชัดเจนว่าอะไรที่มันน่าเกลียดอ่ะไม่ได้คุณไม่ได้เห็นเนินอกคุณไม่ได้เห็นต้นขาคุณไม่ได้เห็นหน้าท้องน้อยของใครแน่ๆ
ครับ ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในฉากข่มขืนที่ผมทำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าคนดูดูแล้วโหดร้ายไหมโหดร้าย
อืม
เพราะถ้าเกิดมันไม่เห็นความโหดร้ายนี้คนดูก็จะไม่คล้อยตามไปในวันที่เขาจะกลับมาล้างแค้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีกระบวนการที่จะต้องระวังนำการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วและที่สำคัญนักแสดงสมัยนี้ ทุกคนก็ save ตัวเองอะไรกันอยู่แล้วมันไม่มีใครที่จะยอมแบบว่าให้อะไรมันอุจจาระออกไปอยู่แล้วครับ
ครับ ครับครับนั่นคือแปลว่าแม้เรื่องจะเป็นอย่างไรผู้จัดหรือผู้กำกับที่ดีก็จะต้องระมัดระวังให้กับท่านผู้ชมและท
ใช่คุรับ
กสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องความรุนแรงเรื่องอื่นๆที่ละครหลายๆเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณเรื่องอื่นก็สะท้อนหลายอย่าง
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น บางเรื่องก็นำเสนอค่านิยมการ มีเพศสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน
ครับ
เซ็กในวัยเรียน
ครับ
หรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้คุณมีความรู้สึกยังไงครับว่าควรหรือไม่ควรหรือต้องระวังอะไร
สำหรับผม
ครับ
มันมีความจำเป็นแค่ไหนที่ต้องเล่าเรื่องแบบนี้
อืม
ถ้ามันไม่มีความจำเป็นทำไปเพียงเพราะมันเป็นเทรนด์มันเป็น
ม
ค่านิยัม
นเป็นเทรนด์ว่าตอนนี้เขาพูดกันถึงเรื่องนี้พอทำไปปั๊บเช้ามันจะมีคนพูดถึงเลยไอ้นี่มันทำละครเรื่องเด็กนักเรียนมีเพศสัมพันธ์กันเว้ยคุณ
แต่ถ้ามันไม่มีผลกับเรื่องเลยไม่มีความเชื่อมโยงกับประเด็นและหาจุดที่จะบอกอะไรไม่ได้เลยว่าละครเรื่องนี้ต้องการสื่ออะไรผมว่ามันไม่ควรทำใช่ไหม
ผมกำลังมองว่ามันกลายคุณกำลังทำให้เรื่องที่เราพร่ำสอนลูกเราว่าเฮ้ยไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดีนะแต่บางทีคุณไม่รู้ตัวหรือเปล่าหรือคุณรู้ตัวทำไปให้มันเป็นเรื่องธรรมดาใครๆเขาก็เป็นอย่างนี้กันเว้ยอ้าว
ใช่
มันก็อ้าวพ่อแม่ก็อ้าวสิ
อ่าฮะครับยังไงต้องชี้แนะยังไงต้องบอกมาในเนื้อละครไปเลยว่า
ทำไมจึงมีสิ่งนั้น
ทำไมจึงมีสิ่งนี้และผลสุดท้ายมันจะไม่ดีนะมันจะไม่มีใครมีความสุขจากสิ่งนี้หรอก
และผลลงเอย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องบอกไปให้ชัดเจนเพราะท้ายที่สุดสมมุติว่าเราพูดถึงเรื่องเด็กมัธยมปลายที่เราคิดว่าเขามีวุฒิภาวะหน่อย
ครับ
หรือเด็กมหาลัยที่มีวุฒิภาวะหน่อยแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เด็กมัธยมต้นหรือประถม
ครับ
ปลายได้ดูอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งสองกลุ่มนี้อาจจะคิดได้ไม่เท่ากันแล้วเกิดไปเลียนแบบหรือทำตามอันนั้นก็จะเกิด
อ่า
วายป่วงได้
<laughs> ความไม่ดีงามจะเกิดขึ้น
<laughs> ครับ
ฟังดูแล้วนะจากเขาทำละครแล้วเขาอยากมีฉากนู้นฉากนี้เอาโอเค
ครับ
คุณบอกว่าให้เน้นดูที่เจตนารมณ์และวิธีการของเขาว่าเขาได้มีอะไรต่างๆตามกระบวนการที่คุณบอกหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ก็กลับไปหาว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ผู้ปกครองต้องเป็นคนเลือก
ครับ
มันไม่สามารถให้เด็กเลือกเองได้เลย
อ่าฮะ ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับละครโทรทัศน์แบบ 99% ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กดูอยู่แล้ว เว้นเสียแต่ว่าคุณจะไปเจอละครเด็กไปเจอ
ละครเด็กน้อย
สาวน้อยหอยสังหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าไป
<laughs> อะไรอย่างนั้นฮะ
ครับอือฮึ
อีกเรื่องที่เขาเสนออาจจะสะท้อนสังคมคือการปัญหาการกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์
ครับ
คุณมองว่ามันควรจะมีเนื้อหาแบบนี้อยู่ไหม
ผมว่าอันเนี้ยละครเลียนแบบชีวิตจริงแต่ถ้าทำแล้วผมว่ามันก็ควรจะมาช่วยกันบอกว่า
ครับกู้สิ่งนี้ยังไง
อ่า
สำหรับคนที่ตกเป็นเหยื่อ
ใช่ครับ
แล้วเขาควรจะได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างยังไงหรืออะไรงี้
แล้วก็ความยับยั้งชั่งใจ ก็ควรจะต้องมีว่าก่อนจะกดก่อนจะอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะทำร้ายคนอื่น
คิดซะให้ดีว่าท้ายที่สุดทำร้ายคนอื่นแล้วผลกระทบมันจะไปถึงไหนอย่างเงี้ยครับอือฮึ
ละครควรจะชี้อันนี้ใส่เข้าไปด้วยถ้าจะทำเรื่องแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อีกอันครับ โฆษณาแฝงในละครมองยังไงครับ
ฝากฝั่งหนึ่งก็เห็นใจผู้ผลิต
ใช่ไหมมันก็
คือท้ายที่สุดก็อย่างที่บอกครับละครมันอยู่ได้ด้วยโฆษณาเท่านั้นและเรตติ้งซึ่งโฆษณามันก็มาในหลายรูปแบบมาในช่วงพักเบรก
โฆษณา ครับ
หรือบางทีก็ต้องแทรกมาในเนื้อเพราะว่ามันก็ผ่านกระบวนการขายเป็นแพ็กเกจหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป
ครับครับ
อันนี้พูดถึงคนดูก็ต้องย้อนกลับไป ว่าบางทีละครมันก็จะเกินจริง ไปหน่อยใช่ไหมมันก็จะสร้างเป็นเรื่องธรรมดาของละครว่าที่จะต้องให้มัน
เป็นเรื่องธรรมดาของการเกินจริง
รวยกว่าปกติ
ถ้ารวยต้องรวยกว่าปกติ
กินดีกว่าปกติหรูหรากว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงปกตินักแสดงเหล่านั้นหรือตัวละครเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ทำหรอก
ครับ
ไม่ได้เขาอาจจะไม่มีเงินไปถือกระเป๋าแพงๆแบบนั้นหรอก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มันต้องถือเพราะมัน
เป็นส่วนหนึ่งของ
เป็นส่วนหนึ่งของ
การทำให้ละครยังมีต่อได้
ใช่
<laughs> จริงๆถ้าเรามองอย่าง อะไรทำไมเพราะอะไร
ใช่
เราก็จะไม่ทำให้ชีวิตเราสับสน
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คำถามท้ายๆแล้วครับเขาบอกหลายประเทศมีการบรรจุหลักสูตรวิชาการรู้เท่าทันสื่อลงไปในหลักสูตรคุณจะเห็นด้วยไหมครับคุณสัน
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเพราะว่า
ฮะ
ยังไงก็แล้วแต่การดูโทรทัศน์สำหรับเด็ก
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆไม่ว่าจะดูอะไรก็แล้วแต่ดูสารคดีดูการ์ตูนดูละครดูหนังฟังเพลง MV หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันมาในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กที่เขา
ครับ
ไม่รู้อะไรเลยกำลังใสๆกำลังผ้าขาวอยู่เลยเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดี
ผ้าขาว
บางที ไปกรี๊ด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 ตามนางร้าย
โดยไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้นั่น
โดยไม่รู้ด้วยว่ามันดีหรือไม่ดีโดยไม่รู้ด้วยว่ามันอารมณ์อะไรผู้ใหญ่ก็ควรจะบอกไม่ใช่ตบมือหรือหัวเราะ
มัน เฮ้ยน่ารักดีว่ะ
เอ้ยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปลูกตัวเองครับ
<laughs>
แล้วลงโซเชียลครับ
นั่นแหละ
ลูกเล่นเหมือนตัวนั้นเลยครับ
นั่นแหละ ผมว่าทุกคนที่คนทำละครทุกคนน่ะหวังให้ละครคือความบันเทิงที่มาผ่อนคลายให้กับท่านผู้ชมทุกคนที่เครียดมา
ลืมเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันกลุ้มใจไปก่อน
ลืมเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนานา ลืมไปซะแล้วก็มาอยู่ในละครมีความสุขอะไรกลับไปเหมือนแบบบันเทิงบันเทิงไปจะได้เลิกคิดเลิกกังวลอะไรก็ว่าไปแต่ท่านผู้ชมก็ต้องดูอย่างมีสติหน่อยว่านี่มันคือละครนะมันไม่ใช่โลกของความเป็นจริง
ครับ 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 ครับ
อะไรอย่างนั้นครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวท้ายที่สุดเอาไปปนเปเอาไปอะไรกันแล้วเดี๋ยวเกิดความยุ่งยากเปล่าๆ
ทุกวันนี้อยากเห็นแวดวงละครของเราเป็นอย่างไรหรือเป็นยังไง
ถ้าในแง่ของคนทำเนี่ยผมอยากให้คนทำทุกคนเนี่ย ก่อนจะทำละครเรื่องนึงเนี่ย มีแรงบันดาลใจที่ชัดเจนว่าตัวเองอยากทำอะไรอยากบอกอะไร
ครับ
เพราะท้ายที่สุดแล้วในฐานะที่เป็นสื่อสารมวลชนเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราสื่อออกไปอยู่พอสมควร
ครับ
เราไม่ได้ห้ามว่าคุณจะต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำ action แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดอย่าแคร์เรตติ้งมากจนไม่มีอะไรที่จะให้
ไม่มีตัวตนเลย
ไม่มีตัวตนและไม่มีอะไรที่เรียกว่าคุณค่าเลยเราก็ต้องให้คุณค่ากับงานตัวเองให้คุณค่ากับสังคมแล้วก็ไม่ดูถูกคนดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับผมว่าอันนี้ดีแล้วก็จริงแล้วก็ชัดเจนด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วผมเชื่อว่าด้วยวิธีคิดแบบนี้คนเก่งในบ้านเราเยอะแต่ถ้าคนเก่ง
ครับ
ไม่ได้มีโอกาสทำสิ่งที่เขาเก่งแล้วมีเจตนารมณ์จริงๆว่าเสนอเรื่องนี้เพราะอะไร
ครับ ครับ
มีแต่ได้รับคำสั่งมาว่าให้ทำให้มันเรตติ้งเป็นเท่านั้นน่ะจะตบจะจูบจะตีจะอะไรก็ได้ทำไป
อ่าอ่าอ่าครับ ครับ
มันก็จะไม่ใช่งานละครละ
ครับ
มันก็จะกลายเป็นอะไรที่ผมยังเรียกไม่ถูกอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะครับ
ท่านผู้ชมเมื่อเข้าใจภาพรวมแบบนี้กลไกของมันที่เป็นแบบนี้ธุรกิจที่มันเป็นแบบนี้
ครับ
ท่านผู้ชมดูแลครอบครัวของตัวเองได้ครับไม่ต้องรอหลักสูตรนี้ก็ได้ครับท่านคุยกับลูกของท่าน
อ่าฮะ
ท่านเล่าให้ลูกฟังว่าเรื่องนี้เขาสมมุตินะลูกเขาอย่างนั้นเรื่องนี้
ครับ ครับ
ลูกไปทำการบ้านดูไม่ได้
ครับ
แม่จะดูกับพ่อว่ากันไป
อ่าฮะ
<laughs> โอเคมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้
ครับ ครับ
ในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ขอบคุณคุณสันมากครับที่วันนี้เอาเรื่องราวให้เราเข้าใจเราก็จะเสพละครต่อไปอย่างมีความสุข
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีโทษภัยอะไรมาเบียดเบียนเราด้วย
ครับ
นะครับคุณสันต์ ศรีแก้วหล่อครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
จากเรื่องของละครช่วงหน้าจะไปสู่เรื่องของคอลัมนิสต์ครับสักครู่เดียวนะครับ